พ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้พาพี่น้องอยู่ในบ้านจ้า พี่น้องมาเปิดคลิปอยู่อ่าหลังอยู่หลังของไก่นี่ก็สิเป็นต้นคริสต์มาสของไก่เนาะจ้าที่ไก่ได้อ่าเฮ็ดอ่าจัดตกแต่งให้เรียบร้อยงามแล้วมื้อนี้ก็เลยอยากสิเอาคลิปรวมๆที่พวกไก่พากันเฮ็ดอ่าไฟเฮ็ดหยังแล้วก็จัดตกแต่งต้นคริสต์มาสของเฮาในมื้อนี้มาฝากพี่น้องกันเนาะจ้าใกล้สิถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็สิพากันตื่นเต้น แฟนไก่เลาเป็นคนที่มักเอ่อเฮ็ดจัดเอ่อไฟจัดหยังจั่งซี้ก็เลยอยากเอาคลิปก็เลยอยากสิเอาคลิปอ่ารวมๆมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้าว่าเลาสิตื่นเต้นขนาดใดแล้วเลาสิมีไฟหลายขนาดใดจ้ามาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
It's only good.
New toy.
That's it. All right, I'm gonna, I'll be back in ten minutes, okay? I'm just gonna cut a new tree down.
Yeah.
Yeah?
We have new toy.
Are you here?
And then we have big Christmas again. Big Christmas.
And then I, I managed to find this and I covered it when I was up in the forest to make it good.
Yeah.
I managed to find that.
We have to take out.
ตามเคยจ้ะพี่น้องก็ได้ต้นใหญ่มาคือเก่าแหละจ้ะพี่น้องบอกว่าปีนี้อยากสิเอาต้นน้อยๆเด้อบ่มีพื้นที่ หลายว่าซั่นว่าพี่
Dragon time
น้องก็ได้มาต้นใหญ่คือเก่าจ้า
we have
Here now.
เจ้าของบ้าน
Wow.
อ่า
The house no <laughs>
สั่งบ่ได้ดอกจ้าคันสั่งนี่คันซุว่าอ่าสั่งได้นี่คือสิเอาต้นใหญ่เท่าบ้านมาเลยเนาะจ้านี่ล่ะก็เอาพากันเอามาเฮ็ดจ้ะพี่น้องก็มีความตื่นเต้นอีกจ้ะพี่น้องว่าสิบ่ตื่นเต้นดอกแฮ่งตื่นเต้นอีกคือเก่าเด้จ้าก็สิเอามาจัดตกแต่งให้มันสวยงามอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องเป็นอิหยังที่ก็มีเที่ยเดียวมีปีเดียวเนาะเทศกาลของเพิ่นเฮาก็นำก้นเพิ่นแหน่จักหน่อยเพราะว่าเทศกาลของเฮาอ่าไทเฮาเลาก็นำก้นไก่คือกันจ้าเลาก็เป็นได้หลายหลาย
Wow. But it stay on,
อย่างเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ด
stay in.
We'll have to work on it a bit.
เฮ็ดแล้วก็ตื่นเต้นเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ด เอ่อ เอามาประดับประดาบ้านเราจั่งซี้แหมก็ อั่น ต้นนี้ก็ใช้ส่ำถูกเด้อจ้าพี่น้องแพงแพง
Beautiful.
อ่า Morrison น่ะ อั่น ไปเนี่ยมีตั้งแต่เบิดแต่เบิดเด้อจ้าพี่น้องปีนี้สงสัยเพิ่นอ่าสิพากันตื่นเต้นพากันเฮ็ดอ่าเทศกาลของเพิ่นนี่สิแบบเต็มที่ไปเลยเนาะจ้าอันนี้คือแบบใหญ่ เบ้อเอิกเกริกเลยเด้อจ้าพี่น้อง
Happy. We have to say happy Christmas yet.
เอ่ออยู่หม้องใดก็ตามเนาะจ้าสิมีไฟประดับประดาเนาะจ้ามื้อนี้ก็เลย
เดี๋ยวเราก็จะเอาเดี๋ยวเขาก็จะเอาโบเอาอย่างมา
อ่าได้อยากสิเอาคลิปวิดีโออ่า
ประดับนะจ๊ะเนาะ
รวมๆมาฝากพี่น้อง กันเจ้าของบ้านก็ก็อ่า
Banana tree.
ตื่นเต้นเนาะจ้าก็สิมีต้นกล้วยเป็นเอ่อ
Not go แล้วนะคะเนี่ยอ่า อันนี้ก็อันนี้ก็เต็ม
อ่าเฮ็ดอ่า Christmas tree พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง
ติด ติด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 
อันนี้ล่ะก็เอามาตั้งจัดทรงจัดหยังให้มันเรียบร้อยแล้วก็ได้แบบนี้จ้าเดี๋ยวไก่ก็สิเอาเอ่อพวกบอนพวกอ่าสกาพวกอิหยังมาประดับประดาเนาะจ้าก็นี่ล่ะจ้าก็เลยได้เอาคลิปรวมๆมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้าก็ได้เอ่อต้นงามเลยเด้อจ้าพี่น้องแฟนไก่เลาก็สิเอาใส่ไฟ อ่าให้มันอันนั้นจักหน่อยเพราะว่าเราสิลองเบิ่งก่อนว่าไฟเนี่ยสิติดบ่ก็อ่างามเลยจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดอ่ามื้อนี้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าสวนจ้ะพี่น้องเพราะว่าอ่าฝนมันตกหลายแล้วก็หนาวพร้อมจ้ะก็เลยพากันหากิจกรรมอิหยังเฮ็ดร่วมกันอยู่ในบ้านเนาะจ้ะตอนนี้ก็บ่มีผักอิหยังให้เก็บให้นั่นแล้วเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็สิบ่ได้พาพี่น้องเข้าสวนจ้ะเดี๋ยวไก่ก็สิเอาพวกบอนพวกหยังมาประดับอ่าให้มันสวยงามเนาะจ้ะนี่ล่ะก็เฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องก็เอามาจัดตกแต่งเนาะจ้ะอันใดที่มันนั่นพอสิเอามาได้อันนี้ก็เป็นลูกบอลน้อยๆเด้อจ้ะไก่ก็อ่านี่ก็เฮ็ดซุซุปีเด้เนี่ยอันบ่ได้เอาถิ่มจักเที่ยก็ค่อยๆเฮ็ดไปแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องเฮ็ดสงสัยก็สิเป็นเบิดมื้อเบิดเว็นหรือก็คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายอย่างสิให้เฮ็ดมากๆเลยจ้ะก็สิซอยกันเฮ็ดซอยกันทำอยู่ในแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องก็สวยงามเห็นแล้วก็ตื่นเต้นเด้อจ้ะพี่น้องอยากเห็นแล้วๆจั่งซี้แหมก็ตอนนี้ช็อกโกแลตอยู่ในบ้านก็หลายเลยปกติก็สิบ่มีช็อกโกแลตเด้อจ้ะได้หงส์มาหงส์ตัวน้อยๆมาตัวหนึ่งเอามาใส่อั่นช็อกโกแลตเลย อันนี้ก็จะเป็น Christmas tree ของตาทิมอีกแล้วจ้ะพี่น้องอันตั้งแต่เลาเป็นหนุ่มน้อยพู้นล่ะได้มาเฮ็ดอันนี้ก็ข้างเป็นข้างนอกเด้อจ้ะก็เอาไฟใส่เอาไฟขึ้นเนาะจ้ะก็ปกติเลาสิเฮ็ดผู้เดียวเด้อจ้ะพี่น้อง ปีนี้ไก่ก็ได้ซอยเลาจักหน่อย ปกติไก่สิบ่ค่อยสนใจเด้เรื่องอั่นไฟเรื่องหยังนำเลาน่ะให้เลาจัดการของเลาเองเพราะแฟนไก่เลาเป็นคนที่ละเอียดละออจ้านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นซอยกันเฮ็ดเลาก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปล่ะแฟนไก่เลาเป็นคนละเอียดละออเฮ็ดกับเลาบ่ได้ดอกสิตีเลาจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะก็ได้แบบอย่างสวยงามแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องกระพริบกระพริบอ่าบางบ้านเพิ่นก็บ่เฮ็ดเด้จ้าบางบ้านเพิ่นก็สิอ่าเนี่ยอยู่ข้างๆไก่เพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ดเลยจ้ะอันนี้แฟนไก่นี่เลาสิเฮ็ดซุซุปีของเลาเด้เลาสิจัดเต็มของเลาซุซุปีนี่ล่ะจ้ะพี่น้องก็เลยเอาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องกันจ้าจั่งใดก็พ้อกันใหม่ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขออำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ค่ะ